สวัสดีครับเรามาดูโดยรวมของเจ้ารถ MT ศูนย์ เก้า SP กันหน่อยดีกว่านี่เดี๋ยวเจาะกันให้ทีละจุดเลยนะครับ แน่นอนหน้าตาไฟหน้าใหม่นะครับ กระบอกโช้คคู่หน้าพรีเมียมไคยาบ้านะครับนี่แกนดำด้วยนะ แล้วก็จบกันด้วยล้อของ Yamaha Spin Force นี่นะครับมีเขียนติดเรียบร้อยเลยนะครับผม สวยงามมาก หน้าจอแบบใหม่ ที เอฟ ที ขนาดเท่าเกม Boy Advance ใครเคยเล่นมั่งนะ <laughs> ในรุ่น SP มี Cruise Control มาให้ด้วยนะนี่ตรงนี้ ตัวถัง Line Performance Racing นะครับผมสีเดียวกับ r หนึ่ง เอ็ม แล้วก็ผิวสัมผัสของเบาะนะครับเป็นกำมะหยี่นะครับผมนะเหมาะ Racing สุดๆ เครื่องบล็อกใหม่ใหญ่กว่าเดิม ซี พี สาม ย้ายฝั่งมาอยู่ทางด้านซ้ายของตัวรถนะครับแล้วก็ Quick Shifter Up Down ติดมาเรียบร้อย หน้าสีโช้คทองอลามตาหรือก็คือของ Öhlins นั่นเองนะครับ แล้วก็สวิงอาร์มนะครับเป็นการไดสีมาเป็นสีอลูมิเนียมนะเนี่ยสวยงามเลย อ่านี่ก็เป็นรายละเอียดราคาของเจ้าตัวรถ MT ศูนย์ เก้า SP นะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะ ทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะครับก็เป็นองค์ประกอบรวมทำให้เกิดเป็นรุ่น MT ศูนย์ เก้า SP ขึ้นมานั่นเองนะครับผมนะออกรถนะครับใช้เงินเพียง สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับในกรณีที่ดาวน์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะและถ้าผ่อนทั้งหมด หกสิบ งวดจะตกงวดละ แปดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาทนั่นเองครับถ้าใครสนใจมาลองดูตัวจริงและสัมผัสได้เลยครับกับเจ้า MT ศูนย์ เก้า SP ตัวนี้